0 กิโลก็โอ้ยแม่นลูกศรก็เฮ็ดให้อยู่
หนีไปตั้ง 3 โล
ถึงแล้วค่ะพญาเต่างอย เลี้ยวเข้าไปเลย
มาเอา
ไปบักไกล
0 กิโลก็บ่
ไปตั้ง5 โล
มันหอดแล้วกับ
นั่นน่ะเห็นบ่
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมแล้วครับกับนายมนัสครับผู้บ่าวแถวบ้านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พญาเต่างอย ครับพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่บ้านเตางอยเนาะอำเภอเตางอย จังหวัดสกลนคร เตางอยเตางอย
552เนี่ยขายดี
ประมาณนี้แหละง่ายอยู่
ยังร้อนเลยประเทศไทย ร้อนมาก เตางอยก็มีแต่เตา
เตา
กระเบื้องไป
เตา
พวกมันแกเตางอย
เตางอยกับพี่เตางอยครับไปขอพรได้มาแล้วก็มาขอพรขอพรครับพญาเตาเนาะเตาใหญ่คนยังไม่สั่นแบบนี้เนาะเขามาทำแก่บน <laughs> มาบนเอียงไปอ๋อนี่เตา
บนให้มีลูก
เตางอยครับขอพรโอ้ยเตางอยได้ด้านนี้ปะเนี่ยยังย่างลาดไปนี่เตาเยอะเลยมีแต่เตา
เต่าไหม
โอ้หลายพี่น้องมีแต่เตาเตาอันนี้คือทั้งหลังครับ
เตางอย
เต้นเต้นไหนเต้นเต้นไหนด้วยเต้นไหนด้วยนี่ครับมีแต่เตาครับนี่ครับผมซื้อพญาเตาพี่น้องผมซื้อพญาเตาพี่น้องเตาแบบเตาเต็มนะฮะมีบริวารครับบริวารเพิ่นอันนี้ก็นี่คือพญาพญาพญาโอ้ยทางผมมีน้ำโตเข้ามา
ขอพร
เป็นแต่ท้ายรูปดีแค่นี้
อะไรอยากมาเปิดประตูโชคนะครับคุณมา
อย่างงามเลย
ที่ให้ดีเกิดมีเพราะ
น้ำตกพี่น้อง
ที่ใดที่คิดว่าคือกระเป๋าเงิน แล้วเอาโชคเอาหมานมาให้ผู้เสียใหม่ด้วยครับเด้อ เมื่อนี้เพิ่นก็เริ่มเล่าเสียงนะเพิ่นหาที่เจ้า ที่เดินทางมาถึงเพิ่น
สะพานนี่ก็มี ทางข้ามสะพานไปเพราะถ้ามีมีร้านค้าอีกตัวนี้
ครับที่ต่างหาผักแล้วได้เด้อมีสีเรื่องมาอีกสองรอบที่สี่เพิ่นนะครับ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนนะ
เออ
เอาชื่อมาที่เลยครับเด้อเจ้าที่สิเปิดโชค
อยู่ข้าง
ไปไหว้ไหม อ๋อเป็นลำน้ำอะไรเหรอ
พิพิธภัณฑ์เรือไฟบก
เรือไฟบกเป็นยังไงอ่ะ
ใส่ ไหนอะเรือไฟบก
เรือไฟแต่ว่าอยู่บนบกอย่างนี้เหรอ
พี่น้องมันเขียนว่า
บ่เฮ็ดเฮือนไปไสก็ไว้ซื่อ
ไฟเราอยู่ไหน
พิพิธภัณฑ์เรือไฟบกโดย
ครับ
สถา
จะเหยียบ
วัฒนธรรมอำเภอเต่างอย
เปลี่ยนชื่อกันเด้อ
ใส่ไปเบิ้งพี่น้อง
ครับเอาเจ้าที่ที่นักเด้อ
เรื่องเรือไฟบกอยู่ใส่อะ ใส่
อ๋อมันมีแพ
มีแพเก่าแพเก่า โอ้ยแพเก่า
แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นล่องแพเหรอใช่ไหม
ก็จะเห็นเป็นหมอง
แสดงว่าสงกรานต์เมื่อมาเลยอย่างนี้สิบอ
เป็นหมองท่องเที่ยว
ร้านนี้หมอง
เพื่อนบอก นี่พี่น้องอยู่ข้าง เพิ่มเป็น
ไปเฮาไปถ้าจะเป็นถ้ากินน้ำแบบเอาขางทางอีก
กลับไปไหว้กันไป ครับพี่น้องที่ผู้ใดอยู่แถวนี้หรือว่าอยากมา บ่ายสักการะพญาเต่างอยกะ มาได้นะครับผมที่บ้านเต่างอยอำเภอเต่างอยครับ จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้อง เขาจะกลับพากันมาขอพงขอพรเนี่ย
ครับขึ้นมาทั้งที่นะครับผู้ใดที่สิเปิดประตูโชคนะ
เนี่ย จะกลับพากันมาขอพรนี่ครับคือพญาเต่างอยพี่น้อง สมซื่อตัวเนาะนะ
อืม
บริวารเพิ่นหลายครับ
หลายค่ะ
<laughs> นี่ครับ นี่คือพญาเต่างอยพี่น้อง ครับพี่น้องนี่คือ คำบูชานะครับพี่น้องผู้ใด อยากสิบูชาพญาเต่างอยกะนี่ครับแคปหน้าจอไปบูชาอยู่บ้านได้เลยครับนี่ อ๋อนี่เลยครับ อยู่ข้างเลยครับ
เฮาบ่มีโอกาสได้มาไหว้พญาเต่างอยอยู่บ่อยครั้งเราก็เอารูปปั้นท่านนี่เลยไปสักการะบูชาปู่เอ้ยตามที่ตามต่อทำหูน้ำห้อยไปอยู่กับลูกกับหลานนี่เด้อ ไปโปรดภัยลูกหลานไม่ได้ ลูกหลานบ่มีโอกาสได้กราบมาไหว้ก็ ไหว้เอาตัวแทนพ่อปู่นี่แหละอัญเชิญเมื่อยังเคหสถานเดินสารนี่วัตถุมงคลพ่อปู่พญาเต่างอย มาติดต่อสอบถามได้ เรามาครั้งเดียวเนาะบางคนได้มาไม่มีโอกาสได้มาเนื่องจากหนึ่งด้วยความ อาจจะไกลจากพื้นที่อาจจะไม่มีเวลามาทั้งทีเรามาบูชาของดีกลับไปเดี๋ยวอาจารย์จะเจิมให้อาจารย์จะประสิทธิ์ให้ บูชาแล้วอาจารย์สิเจิมมือให้อีกเด้อ อาจารย์เฮ็ดให้นะครับ นั่นก็ได้ครับ199นะก็จะไม่ไหนก็ได้ที่ประจักษ์คงวิโสทยี
มาเที่ยวงานไหลเรือไฟกับอายบ่อยากให้น้อง ไปพอผู้งามล้นลืมผู้ใดงามเพียงหลังเป็นพวงเบิ่ง